สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ และก็ขอสวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะครับร้านพิเนตรออดิโอทุกทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือหนึ่งมือสองที่ร้านพิเนตรออดิโอครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันพุธนะครับวันพุธที่สิบสองเดือนเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับเป็น power amp นะครับของ บริษัททาร์ปนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำนะครับเป็นที่ยอมรับในการ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ เมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับตัวนี้มีเข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับเป็นรุ่นฟิลนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับมีเข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับสภาพก็ปานกลางนะครับไม่ถือว่า ไม่ใหม่นะครับไม่ใหม่มากนักนะครับก็ไม่เก่ามากนักนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับเป็นรุ่นธรรมดานะครับรุ่นฟิลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงนะครับเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับโหลดที่สอง สี่ สองโอห์มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเก่งที่สองโอห์มนะครับเป็น power amp อ่า switching นะครับ ตัวนี้ power amp switching นะครับ class D นะครับสำหรับตัวนี้นะครับออกแบบมาโหลดสองโอห์มโดยเฉพาะนะครับสำหรับเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับสิบแปดได้ข้างละสี่สบายๆนะครับสำหรับ switching ตัวนี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกนะครับไว้ด้วยแล้วกันนะครับเข้ามาเมื่อวานนะครับผมก็เลยหยิบยกมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับในช่วงเช้าๆนะครับลง YouTube นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเอาไว้ใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหรือว่าขาดหายตัวไหนนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทับเก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro เอ่อศูนย์ศูนย์สองนะครับธรรมดานะครับก็มีอยู่เข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับแท่นละ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สี่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอยู่ สองแท่นนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับตัวนี้เก่งที่สี่โอห์มนะครับหรือว่าสิบแปดข้างละสอง ยี่สิบเอ็ดข้างละสองนี้สุดยอดนะครับออกแบบมาโหลดที่สี่โอห์มนะครับสำหรับ Power Amp Switching นะครับ class D เหมือนกันนะครับแต่คนละซีรีส์นะครับเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สี่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเก่งที่สี่โอห์มนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับสิบแปดข้างละสอง ยี่สิบเอ็ดข้างละสองนี้สบายๆนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สี่นะครับเป็นรุ่นเบเกอร์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเบเกอร์นะครับสำหรับเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับเป็นรุ่นฟิลนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบในส่วนของด้านหลังให้ดูนะครับว่ารุ่นเบเกอร์แล้วก็รุ่นฟิลเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับของเจ้าตัวเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับตัวนี้นะครับด้านล่าง ซ้ายมือนะครับซ้ายมือผมก็จะเป็นในส่วนของโหมด Input นะครับ Input ด้านล่างก็จะเป็น Channel เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับตัวนี้สัญญาณ Input นะครับแล้วก็จะมีสัญญาณลิงก์นะครับสัญญาณลิงก์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพัดลมนะครับซ้ายขวานะครับ Speakon ให้มาสองแบบนะครับเป็นแจ็คดำแดงแล้วก็เป็นหัว Speakon ออกสู่ลำโพงนะครับรุ่นฟิวนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวฟิวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเก้าศูนย์ศูนย์สี่นะครับเก้าศูนย์ศูนย์สี่ก็จะมีเหมือนกันนะครับด้านหลังนะครับคล้ายๆกันนะครับทุกอย่างนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวฟิวนะครับตัดนะครับตัวเบเกอร์นะครับตัวนี้เป็นเบเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับฝากไปด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่ต้องการต้องการนะครับสินค้าตัวไหนนะครับตอบโจทย์ในส่วนของ งานของท่านก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ สวยงามนะครับทั้งสองตัวนะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันพุธนะครับวันพุธที่สิบสองนะครับเป็นคลิปของเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สี่นะครับมี ถึงสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโหลดสองโอห์มนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสี่สบายนะครับแล้วก็จะเป็นตัวโหลดที่สี่โอห์มนะครับสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสองสบายสบายเช่นกันครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งในส่วนของราคาอีกครั้งนะครับเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเก้าศูนย์ศูนย์สี่ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ